น้องชายสุดที่รักของผมครับปุ๊กกวินครับ
พี่ชายสุดที่รักของผมเองครับคริส siraphat
นี่เป็นน้องชายอีกหนึ่งคนที่ ผมภูมิใจในตัวน้องมากนะครับ เราเห็นหน้าค่าตากันมานานมาก จริงๆคือเราแทบจะเข้ามาในทีมทีวีเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่เลยครับ ซึ่ง เห็นกันผ่านๆได้พอได้พูดได้คุยกันบ้างแต่เรารับรู้มาตลอดครับว่า น้องร้องเพลงเพราะมากผมบอกน้องตลอดนะว่า น้องมีแก้วเสียงที่ พระเจ้าประทานมาให้จริงๆนะครับ หาได้ยากอันนี้คือหาได้ยากจริงๆที่จะเจอคนมีเนื้อเสียงแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่เจอน้อง ผมจะเห็นภาพน้องอยู่บนเวทีมากกว่า เห็นภาพที่มีไฟบนเวทีแต่งตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยกเว้นตอนเมานะฮะไม่นับอันนั้นนะฮะ ตอนร่างทองช่างมันเนาะอ๋อไม่ต้องพูดก็ได้อ๋อโทษทีโทษทีเดี๋ยวมันจะลึกซึ้งเกินไปไงเขาก็แวะตลกบ้างนิดๆหน่อยๆผมดีใจมากนะครับที่เรามีโอกาสได้เล่นซีรีส์ด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปค่อนข้างเร็วแต่ว่า
ไม่ต้องพูดก็ได้
ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคริสพีนะครับ มีน้องคนนี้มาเป็นสมาชิกคนล่าสุดนะครับผมดีใจมากๆเลยนะครับ วันนี้นะฮะผมครับผม วันนี้นะครับผมได้ไป recheck มาใน Twitter นะฮะ แฟนๆบอกเฮ้ย กวินร้องเพลงน้อยไป มันต้องมากกว่านี้สิ ศิลปินจะมาร้องแค่2เพลงคือต้องบอกก่อนว่าแรกเริ่มเดิมทีนะฮะผมวางไว้ให้มัน4เพลงเลย คือซัดเลยแต่ว่าทุกๆคนจะถูกทอนหมดเพราะว่าพอเรา รวมเวลานะฮะตอนที่เราเริ่มรันซ้อมไปทั้งหมด5ชั่วโมงไม่รวมพูดคุยนะครับ คือผมคิดมาเยอะเกินไปจริงๆครับ
ใช่ครับผมว่า5 ชั่วโมงมันน่าจะนิดนึงน่าจะหนักไปนิดนึงนะ
น่าจะควรพอเนาะแล้วเสียงเป็นอย่างนี้อีกเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่ามีเพลงเพลงหนึ่งเป็นเพลงของน้อง และเป็นเพลงที่ผมชอบมากที่สุด สิ่งเดียวที่ไม่ยอมเนี่ยจำกันได้ไหม วันนี้จะดีมากนะน้องชายมาร้องเพลงนี้กันอีกสักหน่อย